สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูรีวิวสบู่เทพนะคะ by Eve นะคะ Snow Cream White Soap เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ฟอกหนึ่งข้างไม่ฟอกหนึ่งข้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ความเปลี่ยนแปลงกัน ในเทปนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ขัดขัดวนๆไป ฟองของสบู่ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับฟองของสบู่โดยทั่วๆไปที่เราซื้อกันตาม ร้านค้าสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้านะคะ สบู่ตัวนี้จะไม่มีสารเร่งฟองจะไม่ทำให้ผิวเราระคายเคืองหรือบางลงค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ฟอกไปเรื่อยๆ ฟองมันจะคล้ายๆวิปครีมนะคะ วิปครีมฟองนมแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ขัดขัดถูๆวนๆไปในจุดที่ เป็นจุดด่างดำหรือรอยดำต่างๆนะคะ แล้วก็วนเน้นๆไปได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆ ฟองมันจะเนื้อละเอียดมากค่ะ นุ่มมือนุ่มผิวด้วยนะคะ นี่ ฟองมันจะไม่ฟอดเหมือนสบู่ทั่วไปค่ะดูได้เลย ไม่มีสารเร่งฟองแน่นอนค่ะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันค่ะ ขัดฟองออกให้หมดเลยนะคะ รีวิวสบู่บางตัวเนี่ยจะไม่กล้าขัดฟองออกให้ดูนะคะ เพราะว่า อาจจะมีพวกสารเคลือบขาวอยู่อะค่ะ นี้เราใช้มือขัดให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวรบกวนเช็ดให้แห้งด้วยค่ะ เพื่อนๆจะได้ดูความแตกต่างได้ค่ะ ทะแดน เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ กับฝั่งนี้นะคะ มันชัดเจนนะคะ คือมันผิดกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ตัวนี้เราขอท้าพิสูจน์ได้เลยนะคะ เนียนนุ่มขึ้นจริงๆ แล้วก็ผิวจะใสขึ้นมากเลยค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าฝั่งขวาของเพื่อนๆเนี่ยคือมันเนียนมากค่ะ เนียนแล้วใสเลยค่ะ นี่นะคะเราไม่ได้โม้เลย คือครั้งแรกจริงๆ เห็นความแตกต่างได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ID Line เมลามีนนะคะ MAYLAMEEN นะคะ เมลามีนนะคะเมย์อ่านไลน์ตลอดสามารถสั่งซื้อได้แล้วก็ส่งของได้ทุกวันนะคะ สบู่ก้อนนี้ปริมาณ 130 นะคะ ราคา 250 บาทเท่านั้น สั่งซื้อกันมาได้เลยนะคะ รออยู่นะคะเพื่อนๆ อยากเนียนอยากสวยแบบนี้สั่งซื้อกันมาเลย บ๊ายบายค่ะ